อุ๊ย มีรถเข้าใหม่ ตัวนี้ตัวไหนเนี่ย AMG หรอ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย GLA 250 Don't Open อันนี้เปิดได้ไหมพี่ต้อม เปิดได้ เข้าใหม่ โอเค อุ้ยคันนี้เบาะยังเนี้ยบอยู่เลย แต่ว่าสกปรกนิดหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องทำสปา เนาะ อันนี้เดี๋ยวทำสปาเพิ่มใช่ไหมพี่ โอเค อันนี้เราทำสปา เป็นเบาะหนัง Alcantara อีกแล้ว เป็นกำมะหยี่นะตรงเนี้ยทุกคน อาจจะมีนิดๆหน่อยๆเป็นฝุ่นเนาะ เดี๋ยวให้ช่างเก็บให้ แล้วก็ตรงนี้เก็บด้วยนะ คราบสติกเกอร์ โอเค โอ้ข้างหลังกว้างมาก กว้างว่ะ คนใต้อีกแล้ว ไม่ลืมกำพืช ข้างใน
แล้วพูดถึงข้างหลังใหม่อยู่เลยนะ
ใหม่มากนี่ มีปฐมพยาบาลครบ อันนี้ขอเปิดด้วย อันนี้หน่อย โอเค พี่วา
คะ
แป๊บหนึ่ง
สวย
โอเค อุ๊ย เขาเคยใช้ปะเนี่ย อันเนี้ย
ใช่
เอาไปมาก่อน อันเนี้ย
เออ
<laughs> ยังใหม่อยู่เลย
พลาสติกยังอยู่เลยอะ
โอเคนะ รถสวยมาก พี่ต้อม โอเค แล้วเดี๋ยวล้อไม่ค่อยมีรอย แต่ว่าปัดเพิ่มให้ลูกค้านิดนึงเนาะพี่เนาะ โอเค เดี๋ยวทำสปา พวกสีพวกอะไรก็ดูให้ครบนะจ๊ะ ถ้าไม่ครบจะโดนลงโทษนะ <laughs> อ่ะ สตาร์ทดูนิดนึง พี่วา
ยังไงคะ
เดี๋ยวให้ดูนี่ ไม่60,000
โอ้ย
แล้วคันนี้เป็น GLA ใช่ไหม GLA เป็นตัวท็อป
ใช่
อ่ะฮะ ไม่ใช่ AMG Dynamic เป็นตัวท็อปมีซันรูฟอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู
เออเลิศเลิศ
นี่เปิดได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะ อันที่เป็นม่านแต่ว่าอีตัวกระจกอันเนี้ยเปิดได้แค่ตรงนี้นะบานใหญ่
อ่ะฮะ อ๋อ
และคันนี้จะบอกว่าเป็นปี 19.21 ใช่ไหม คันนี้ขายอยู่ที่ 1,220,000 บาทเท่านั้น นี่เพิ่งเข้าใหม่ เดี๋ยวเนี่ยตรงกระจกอะไรเก็บให้หมดเลย นี่ขนาดแบบยังไม่ได้ทำสปาแบบครบวงจรนะ สวยขนาดนี้ ถ้าทำแล้วจะขนาดไหน ไปดูกัน รอติดตามคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ขึ้นทำอะไรอะพี่
ทำความสะอาดรถไงครับ
ไม่น่าถามเนาะ
ซอกมุม
คันนี้ก็เข้าใหม่แล้วเนี่ย เหมาะกับสายมูด้วยนะ เพราะว่าราคา 999
เอา
ใช่ปะ
ใช่999
ปี 19 ไม่ 90,000
โอ้โห
เลข9 9หน้า 9 9ไปไกลๆ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆคันนี้ รถเข้าใหม่ใช่ไหมเออสวยจริงเดี๋ยวให้ช่างปัดเพิ่มเนาะอันนี้เดี๋ยวขัดกระจกอะไรให้เงาวิบอันนี้ยังไม่เงาขัดอีกอันนี้ได้อีกทำให้แน่นๆจุกๆไปเลยข้างหลังข้างในเป็นไงบ้างพี่มา
เป็นรอยปะคะ
แม็กไม่เป็นรอยแต่ก็จะให้ขัด
แต่ก็ดูเดี๋ยวเราทำความสะอาดอยู่
ใช่แม็กไม่มีรอยเลยแต่ว่าจะให้ช่างขัดให้โอเคภายในอันนี้เป็นรถเข้าใหม่อุ๊ย
อันนี้บอลหนัง
เบาะหนังกุญแจสองดอก อีกแล้ว
เออแบบเอาจริงกุญแจสองดอกนี่หายากนะ
ใช่แล้วดอกหนึ่งมันแพงอ่ะได้สองดอกแบบนี้คุ้มเกิน
ราคาไม่ถึงล้าน
ราคาไม่ถึงล้าน
เท่าไหร่นะ
999,000 บาทเท่านั้นแล้วจะบอกว่าไม่หลักหมื่น ไม่หลักหมื่นจริงๆมาดูข้างหลังอีกนิดอ่ะ ดูข้างหลังนะอ่ะกระจกอันนี้ขัดให้ลูกค้าด้วย โอเค อ่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บให้ลูกค้าเพิ่มนะครับพี่วาอันนี้เก็บให้หมดเลยอ่ะที่ตรงนี้ยังมีสติกเกอร์อยู่อีกแล้วยังใหม่อยู่เลยนะครับด้านหลังโอเค
สีขาวต้องขัดสีนะ
สีขาวคาสีใช่มันต้องเอี่ยม ลูกค้าได้ไปคืออ้าว โช
ไฟฟ้า
คลื่นมาก
ใช่
กรึบกรึบกรึบเลข9ด้วย
เก้าอีกแล้วเหรอ
ทะเบียน ใช่
เฮ้ยคันนี้มัน ราคาก็เก้าปีก็เก้า
ไม่
ทะเบียนก็เก้า
9 ทะเบียนก็9
เออ
งวดนี้มาแน่
99
99พูดเล่นนะครับทุกคนไม่เคยซื้อ โอเค ก็หอมปากหอมคอเดี๋ยวมีรถเข้าใหม่มาทำให้ดูอีก